เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้องผม หน่อสวรรค์ครับพี่น้อง นี่ โอ้ย กำลังงามๆ เลยพุ่น บักใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้องผม อุ้ย หน่ออ่อน เอ้า เขาเจ้าว่ากินได้นะครับ แต่ว่าผมก็บ่ทันได้กินอีหลีดอก เคยซิมเทื่อหนึ่ง มันจะออกส้มๆ เปรี้ยวๆ นี่ เปรี้ยวๆ จางๆ จุลุยไปจั่งใดดอกนะครับ แต่ว่าคันไปกินกับแจ่วกับน้ำพริกอาจสิดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้อง โอ้ย อุ้ย ทางในสีชมพูเลยพี่น้อง ปาด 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 เอา จัด จัด ลองกินมันกันนะ เขาคือว่าแซ่บหลายแท้นะครับพี่น้องผม เฮือสิปากเบี้ยวอยู่ป่านี่ก็บ่จักละ แซ่บดี แซ่บดีครับผม แจ๋ว